เดี๋ยวแชร์ภาพให้แม่พาก่อน
ไม่ต้องเห็นขานะ ไม่ต้องเห็นขาเด้อ
ไม่เห็นขา มาทางนี้ นี่
ปวดเอวแตกแล้ว
โอ้รถไฟ
เออขาพอดีเลย
อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่อีกฟาก
มาใช่จะไปยื่นเดี๋ยว เราไปยื่นไหนเนี่ย
รถไฟอยู่อีกฟากหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็มาตรงนี้เนี่ย
มองไม่เห็นหรอกไกล นี่ขนาดซูมมาเนี่ย
ดีกว่าขึ้นทางด่วนอยู่นะ ทางด่วนไป
กว้างมากเลยนะครับเพื่อนๆเนาะบริเวณน้ำเขื่อนนะนู่น
ทางด่วนมันอยู่ตรงนี้
กินพื้นที่ไปเยอะมากเลยนะครับ อำเภอปากช่องนะทางโน้น ฝั่งด้านโน้นจะเป็นหน้าเขื่อนเนาะ จุดชมวิวน่าจะอยู่บริเวณกลางๆเขื่อนเลย
ต้องไปจับทาง
นี่ต้นลำไยแม่ง
เออต้นลำไย
นี่ต้นลำไย โอเคไปแล้ว โอเคนะครับเราจะเดินทางต่อแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่จุดชมวิว ก็พาให้มาดูบริเวณจุดชมวิว2ที่นะฝั่งด้านโน้นแล้วก็มาตรงบริเวณ ที่มีห้องน้ำอีกนะตรงนี้เนาะ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ